นี่พบกับช่างนุชชลบุรีนะครับ เดี๋ยวพามาดูของเล่นยามว่างของช่างครับ อันนี้ เป็นชุดมอเตอร์ขับกลางนะครับ 3 กิโลวัตต์นะครับ แต่ของเดิมจะเป็น Hall sensor นะครับ ช่างได้เปลี่ยนเป็น encoder นะครับ เพื่อจูนเข้ากับกล่องฟาได72750 นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เราใช้เป็น 72 โวลต์นะครับ 30 แอมป์นะครับ อันนี้เราใช้เบรกเกอร์เป็น 4,000 แอมป์นะครับ 400 แอมป์นะครับ ครับ อันนี้ก็ต่อเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เดินหน้าถอยหลังนะครับ นี้มีเกียร์1 2 3นะครับ อันนี้เราต่อ trig brake นะครับ เพื่อ ให้มอเตอร์นะครับ มัน engine ไฟกับแบตเตอรี่นะครับ แค่แตะนิดเดียวนะครับ ทำให้เรารู้สึกเหมือนมี engine brake ครับ ตอนเราลงเนินลงเขานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่างๆครับ เจอกัน10เนินเขาเขียวชลบุรีได้ครับ แล้วเปิดกล่องก่อน